มันไม่ควรนะมันไม่สมควร และข้าราชการก็ยังอยู่กับรัฐบาลปัจจุบันถ้าเป็นส่วนราชการก็ไม่น่าจะไปคุยแต่ถ้าไม่ใช่ส่วนราชการก็อีกเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเขาพิจารณากันเองนะควรหรือไม่ควรแต่ผมคิดว่าในทางกฎหมายแล้วเท่าที่หารือนะก็มีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็ไม่น่าจะทำได้นะการที่จะ ยังไม่เป็นรัฐบาลนั้นไปเรียกส่วนราชการคุยเองใครจะเป็นรัฐบาลใหม่ก็ต้องให้ความสนใจตรงเรื่องนี้ด้วยนะแล้วถ้ามันเสียหายขึ้นมาก็พ้นหน้าที่ผมไปแล้วเพราะผมทำไว้แล้ว มันไม่ควรนะมันไม่สมควร และข้าราชการก็ยังอยู่กับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยวันหน้าก็เป็นเรื่องของท่านวันหน้าเดี๋ยวทางรัฐบาลก็เตรียมข้อมูลต่างๆส่งไปส่งมอบด้วยนะผมสั่งการไปหลายครั้งแล้วล่ะย้ำไปแล้วทุกกระทรวงก็ต้องมีแผนงานโครงการที่ดำเนินการไปแล้วอะไรยังค้างอยู่อะไรอยู่ให้รัฐบาลใหม่เขารับทราบนะจะได้ไม่มีปัญหากัน
ตอนนี้นายกรู้สึกเหมือนมีนายกซ้อนไหมคะเพราะว่าคุณพิธาก็
ไม่รู้สึกอ่ะไม่รู้สึกไม่รู้สึก
คุณพิธาก็แย้ง
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกไม่รู้สึก
มองยังไงกับคุณพิธาตอนนี้ประกาศก็เป็นนายก
ไม่มอง ไม่ได้มองไม่ได้มอง
ตั้งตัวเองว่าเป็นนายกแล้วทั้งที่ยังไม่ได้ผ่านการ
ไม่ได้มองครับผมไม่ได้มองผมไม่ไปสร้างความขัดแย้งกับใครผมบอกแล้วไง เข้าใจไหมก็กติกาประชาธิปไตยอะไรก็ว่ากันไป
ในเรื่องของ MOU ที่ยังมีการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ไม่ทราบ ไม่ทราบมาแล้วแต่ทำได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ท่าน ท่านได้เป็นท่านก็ทำให้ได้ก็แล้วกัน
ในส่วนความมั่นคงชายแดนภาคใต้ค่ะเห็นว่ามีการลงไปติดตามของต่างประเทศด้วย ตรงนี้ท่านได้
ก็ให้ในพื้นที่เขาดูอยู่แล้วนะจริงๆแล้วก็เราได้มีการติดตามการทำงานพวกนี้โดยตลอดใช่ไหมเพราะก็เกรงว่ามันจะไปขัดแย้งกับในสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันคือแก้ปัญหาทางในด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจสังคมต่างๆที่เราทำอยู่แล้วคณะพูดคุยเราก็มีอยู่แล้วในมีการพูดคุยอยู่แล้วก็ทำความเข้าใจกันไปนะครับจริงๆแล้วก็ อะไรล่ะก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดเนาะเพราะมันอ่อนไหวใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะไปแก้อะไรต่างๆถ้าโดยที่มัน เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดมันน่าจะยากเนาะเราว่าแต่ก็แล้วแต่ มีอะไรไหม
เหมือนเป็นการขออนุญาตของสอบตลงไปอะค่ะ
ในเรื่องของการลงทุนนะคะท่านนายก
อะไรนะ
เหมือนเป็นการขอหรือพูดคุยโดยตรงกับสอบตโดยไม่ได้ผ่าน ด้านของความมั่นคงโดยตรงเป็นหลัก
ก็เมื่อกี้เขาหารือกันว่าเขาทำได้หรือเปล่าก็ ถ้าเป็นส่วนราชการก็ไม่น่าจะไปคุยแต่ถ้าไม่ใช่ส่วนราชการก็อีกเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวเขาพิจารณากันเองนะ ควรหรือไม่ควรแต่ผมคิดว่าในทางกฎหมายแล้ว เท่าที่หารือนะก็มีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็ไม่น่าจะทำได้นะ การที่จะ ยังไม่เป็นรัฐบาลนั้นไปเรียกส่วนราชการคุยเองแต่ถ้าเป็น หน่วยงานภายนอกที่ไม่ใช่ส่วนราชการก็เขาก็ทำได้เหมือนกันแล้วเนาะ
ท่านนายกคะในเรื่องของนักลงทุนที่ท่านนายกเคยคุยก่อนหน้านี้ ต่างประเทศนะคะ หลังการเลือกตั้งนี้พวกเขามีปฏิกิริยาอะไรกลับมาไหมคะ
ก็เขาก็ห่วงกังวลอยู่เหมือนกันนะมันจะออกมาในรูปไหนยังไงนะเพราะว่าหลายอย่างก็มีคนออกมาพูดกันเยอะแยะไปหมดจะทำตรงโน้นทำตรงนี้มันก็ทำให้เขาเกิดความ ต้องทบทวนอีกทีเหมือนกันนะผมก็ไม่กังวลเรื่องนี้เพราะหลายๆอย่างมันกำลังดีอยู่ในขณะนี้ เราจะแก้ปัญหาที่รัฐบาลนี้ทำมาคือแก้ปัญหาโดยการลงทุนจากภายนอกเพราะว่าภายในเรามันก็อยู่ในวงจรของเราอยู่แล้วใช่ไหมเราก็พัฒนาทั้งภายในแล้วคนลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยใช่ไหมมันจะได้เป็นการเพิ่มรายได้ GDP ของเราขึ้นมาใช่ไหม ถ้าเราไม่พูดถึงการลงทุนต่างประเทศแมวเข้ามาเลยแล้วเข้ามาน้อยเกินไปมันก็กลายเป็นน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้มันก็เป็นภาระเหมือนกันนะหลายท่านคงฟังแล้วล่ะที่เขา ไปพบปะเยี่ยมเยียนกันอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่เขาไปคุยได้เพราะไม่ใช่ส่วนราชการนะ
นายกจะมีส่วนช่วยทำให้เกิดความเชื่อมั่นอะไรขึ้นมาไหมคะช่วงการจัดตั้งรัฐบาล
ผมไม่เกี่ยวข้องตรงนี้ผมบอกตั้งหลายครั้งแล้วผมไม่เกี่ยวข้องผมทำหน้าที่ของผมคือการเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการให้ดีที่สุด อันนั้นเป็นเรื่องของทางการเมืองก็ว่ากันไปดิเนาะ
เรื่องความมั่นใจนักลงทุนนะคะในช่วงระหว่างที่ยังไม่ได้ตั้งรัฐบาลใหม่อะค่ะ
ก็ต้องให้ใครจะเป็นรัฐบาลใหม่ก็ต้องให้ความสนใจตรงเรื่องนี้ด้วยนะ แล้วถ้ามันเสียหายขึ้นมาก็พ้นหน้าที่ผมไปแล้วเพราะผมทำไว้แล้ว
แสดงว่าท่านก็ไม่ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องดีลลับอะไรตอน
ผมไม่รู้เรื่องอ่ะไม่ฟังอ่ะ ไม่ฟังไม่เปิดโซเชียลไม่เปิด
ฟุตบอลไม่ได้ดูเลย
ไม่ฟังไม่ดู จะดูทำไมอ่ะ งานผมเยอะแยะไปไม่มีเวลาว่างที่จะไปทำอะไรสัก เท่าไหร่หรอก ไม่ใช่ไม่มีงานนะ หลายคนบอกนายกไม่มีงานวันนี้อยู่ที่ทำเนียบไปดูแฟ้มผมเลยเป็นโต๊ะนะ ส่วนราชการเขาทำงานแบบทุกหน่วยนะแฟ้มเอกสารมาถึง50-60 แฟ้มทุกวันนะ แล้วบอกผมไม่มีงานไม่มีราชการได้ยังไงไม่เข้าใจ ให้รู้ว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาทำงานอะไรกันบ้าง ลงพื้นที่ออกไปเยี่ยมเยือนออกไปติดตามความก้าวหน้าและขณะเดียวกันก็ต้องรัน ไอ้งานเอกสารนี้ให้มันจบด้วยไม่งั้นมันไปไม่ได้แล้วกัน นะกระทรวงทุกกระทรวงก็มีรายงานมี อะไรเสนอมาเพื่อพิจารณาตั้งเยอะตั้งแยะ เว้นแต่ในเรื่องของการ ใช้จ่ายงบประมาณในโครงการใหม่เราทำไม่ได้ตามกติกาของกกต.นะทำอะไรก็ต้องขอเขา โครงการเริ่มต้นใหม่อ่ะไม่ได้